รอโอนเงินทั้งคู่เลย
สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับก็ตอนนี้นะครับช่างเป้มีเครื่อง Surface Pro 4 มาอีกแล้วนะครับผมเครื่องนี้นี่มาในอาการ จอสั่นนะครับแล้วก็แบตบวมนะฮะนี่ก็ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการเปลี่ยนจอนะครับจาก Surface Pro 4นะไปเปลี่ยนเอาจอ Pro 5 ไปใส่นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนแบตที่มันบวมด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูเปอร์เซ็นต์แบตนะครับตอนนี้เปอร์เซ็นต์แบต 93% นะครับอีก 14 นาทีจะชาร์จเต็มนะฮะ ก็เดี๋ยว นี่ก็ทำการเปลี่ยนแบตไปแล้วนะครับทีนี้เรามา test เรื่อง touch screen กันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น Paint 3D นะครับ โปรแกรม Paint ก็ได้นะครับแล้วก็ นี่นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย ลองเทสดูนะครับนี่ สามารถทัชได้ทุกจุดนะครับ นี่กดไม่บันทึกนะฮะ แบตเตอรี่นะครับก็ชาร์จอยู่นะครับตอนนี้ 94% แล้วนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ การเปลี่ยน จอและแบต Surface Pro 4 นะครับถ้าใครมีเครื่อง Surface Pro 4 นะครับที่อยากจะซ่อมนะครับก็สามารถทักมาสอบถามที่ร้านได้นะครับที่ร้านก็ รับ Surface ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะครับเปิดไม่ติดก็รับนะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับช่างเป้ก็ขอฝากร้าน Smile IT ด้วยนะครับร้าน Smile IT มีทั้งหมด5สาขานะครับมีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าว The Mall บางกะปินะครับแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับผมถ้าใครใกล้ที่ไหนนะครับสามารถ log in เข้ามาได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ไลฟ์สดหน้านะครับผมสวัสดีครับ